สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับผมมื้อนี้ครัวน้องหน่อยจะมาเฮ็ดอาหารกินอยู่กระท่อมน้อยเฮาพี่น้อง กระท่อมฟ้าเฟียพี่น้อง เจ้ามันจืดๆพี่น้องนานี่นาฝนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูหยังเนี่ย
ตำแจ่วปูดอง
ตำเจียวปูดอง
แม่นเคยกินไหมนี่ค่ะพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องปูดองปูสะเมเฮาล่ะครับ
ปูสะแม อืม
มันก็มืดอะ ชึบนี่
อืมพริกเขาก็คั่วแล้ว
ปูสะเม ตำเจียวพริกดิบพี่น้องเนาะ
อืมตำเลยบัดนี้ เขาสิแกะเอาแต่นั้นมัน แกะเอาแต่อัน อันนี้ออก
ใส่
ขามันก็ออก กระดอง อืม
เอาแต่กระดองอย่างเดียวติ
ตำไหมลูก อืมแกะออกหมดเลย
มืดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่นี่มัน
เอาแต่เนื้อมันนี่พี่น้อง
ในเถียงน้ำเลยมืดจังหน่อย
เอาแต่นี่ตำอันนี้ลูกสาวสิจำปะนะ
เออตำกระดองมัน
จำกระดองปู
มันก็สุดเท่านั้นแหละให้ปูน้ำวันห้องอีกครับพี่น้องเอ้ย
แมนอยู่ ปูเนี่ยกระแสเพื่อกัน
นี่เขาก็ย่างปลาน้ำพี่น้อง
ย่างปลา
ครับย่างปลานิลครับ ย่างปลานิลไปหาม้ามือนั่นแหละครับ
หมักไว้ใส่ตู้เย็นไว้
ชื่อ อืม เราถนอมอาหารแล้วก็ หมักใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ออกมากินครับพี่น้อง
ดูหมูนี่
แต่ลูกก็มาแล้วพี่น้อง
ดีจ้า
มื้อนี้อยู่ครบกันเลยพี่น้อง สี่คนมื้อนี้หยุด โรงเรียนหยุดครับอยู่ทั้งสองคนแหละครับ
มาลูกกันมา
ถึงถึงลูกไป
ทำหน่อยเขา
มันก็บ่น้อยดอกจริงๆแล้วมันก็ เฮาแค่อยู่แค่หลังเดียวเนาะหลังคนบ่ได้อยู่เนาะอีกหลังนึงบ่ได้อยู่พี่น้องอยู่หลังนี่หลังเดียว ปิ้งปลาเฮาก็ หลังสีเหลืองเลยพี่น้อง ปลาหมอเทศปลาหมอเทศ อืม จังหน่อยก่อน โอ้หอม หอมบ่พี่น้อง หอมห่วย
หอมมัน หอมนอกจอบ่
หอมทะลุจอเลยพี่น้อง พี่น้องปูไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง
อืม
ใส่
นี่ดิ
อืม ปูเสมไข่
เขาตำมันก็สีออกเค็มเพราะว่าเขามาหมักแล้วเนาะบัดนี้เขากินมันสินัวได้พี่น้อง
อืม อืม
นัวแซ่บ ลองมึงเด้อพี่น้องสูตร
สูตรใดนี่ สูตรอยากกิน
สูตร <laughs> สูตรคั่วได้หน่อยนี่ละ
<laughs> นึกว่าสูตรอยากกิน
ลองมึงบ่เสียแซ่บ รับประกัน บ่ต้องบัดนี้เขาก็แกะแล้วบ่พี่น้องเขาตำได้บัดนี้อืมเอาแต่เนื้อมันเนื้อมันตำ
ตำใส่พริกดิบพี่น้องโอ้มันคือมืดแต่บัดนี้ อืมแจ้งเลย เอาแต่กระดองมันเอาแต่หน้าเอิกมัน
แม่นเอาแต่นี้ อืม ลองมึงเด้อพี่น้องสุดยอดเลยเขาบ่ได้ดองเค็ม ทวนน่ะเป็นตะกินบ่บัดนี้เนื้อปูพุ่น
อืม ไข่มันบ่ได้ใส่ติ
ข้าวเหนียวจ้ำ บ่ได้ใส่ แบบนี้จ้ะ
ใส่ใส่บักสมเนาะ บักหูดโอ้บักหูดก็หน่วยงามเด้อ
มันบอกไงเด้
หึ
มันบอกไงได้เป็น
ปาด แต่ใส่ก้อยปลาซิวดีเด้อ
เออ มันเตียงเดียวกับพ่อเลยไม่ไงค่ะ
ว่าละมันจะขมเปียก
ในมันเหี่ยวเลย ตามด้วยชูรส ขาดบ่ได้พี่น้อง
ขาดอันนี้ก็บ่แซ่บซะแล้ว มากินฮอดเขาพุ่นล่ะ
อ๋อ
<laughs>
ปลาจักน้อย น้อยเดียวอีหลีเด้พี่น้อง
น้อยนะปูมันเค็มเนี่ยแล้ว
โอ้จักมันปลาจักปลาร้านิดนึงพอ ตามให้เข้ากันบัดนี้ อืม ตามด้วยต้นหอมผักชีเรียบร้อยเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้า ทำผักหอมผักชีลงมา เป็นอันเสร็จพิธีเลยพี่น้อง
เป็นตาจำแต่
ง่ายสุดยอดนี่ ลองมึงนะพี่น้องผู้ใดบ่เคยลองนี่จ้า
รับรองว่าแซ่บแม่นบ่
แซ่บ
สูตรบ่มีสูตรแต่สูตรอยากกิน <laughs> มาเด้อครับพี่น้องเรียบร้อยกับข้าวเฮาพี่น้อง
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้ามาเด้
มื้อนี้ มื้อนี้กินอยู่ข้างป่าไผ่เลยพี่น้อง
อ
มื้อนี้ฉลองศาสตร์ไหมพี่น้อง <laughs> ซื้อศาสตร์มาใหม่มันยังง้อยเนี่ยพับทันลงอยู่พี่น้องเอ้ย
นิ่มๆเนาะนั่งดีๆ
<laughs> นั่งดีแล้วเนาะ
คุยแก้วกันนะพี่น้อง
มาเด้อครับนี่แก้วปูเขาปูดองปูเสมดองครับพี่น้อง
แซ่บบ่เหลือ บ่ได้เว้าเล่น
ปูเสมดองกับหน่อไม้พี่น้องกับย่างปลา
อืม ใช่
อันนั้นเด้นี่หยังงั้น
ดองปู
ดองปู
เอาพอสิมึงทำหมดไง
จะจำเด้
พอสิมึง
อือหือ
แซ่บอีหลี
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อครับ ได้จำดองปูเพิ่นกันนะลูก
จำลูก
หืมเพื่อที่จำ ดองปูสมัยพี่น้อง หืมถ่ายบ่ทันพี่น้อง หายลับไปกับตา
มัน
มีใครพร้อม
เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม
มีใครพร้อมไหม มีใคร
ปุ๊บ ไหน
มีใครพร้อม
เออนี่มีไข่นี่อือหือ
อ ร่อย
มาเด้อพี่น้องจำดองปูพี่น้อง
อืมแซ่บไปเหลืออย่างน้อยๆหนึ่ง
<laughs> หลวงพ่อว่าจำบ่หลวงพ่อ
เดี๋ยว
ฮะ
จำอยู่จ้า
จำดองปูดู
เนี่ยใคร
อืมไข่เต็มเลยนะ
เห็นไหม มันดี
มื้อนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องบ่มีแดดเลยมื้อนี้ ฟ้าครึ้มครับ ขอโทษนะครับมันสั่นจักหน่อยครับพี่น้อง
หาฝน
เป็นไง
อืม
แซ่บๆเค็มบ่ลูก
ครับสุดยอดเลยปิ้งปลากระเทียมเนาะ
บ่เค็มดอกเนาะเพราะว่าเขาดองบ่หลายมื้อ
ปิ้งปลาพอดีเลย อยากพี่น้องเพราะว่า แบบพอดีเลยปิ้งปลาหมักพอดีผมเนาะ พอไปหาได้อีกวันนี้ปลาปูสะแมเนี่ย
ได้อยู่
ไปหามาอีกแล้วเสียบอ่ะ
มื้อนี้ผมบ่ได้กินข้าวกับลูกกับครอบครัวเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ขอเป็นมื้อกล้องมื้อนึงครับ ช่วงนี้ไม้ตกปลาก็โอ้หายากครับพี่น้องเอ้ย ปลาใหญ่บ่ทันครับ ก็แม่น สิบห้าปีขึ้นหลังนะโอ้พี่น้องเอ้ยไปบ่อไหนกับเบิดบ่อยาก ปลาเห็ดคน กองฟมหนึ่งบ่พอใส่ครับ
สมัยสมัยนั้นเนาะเฮ็ดจนว่าเมื่อยผู้เฮ็ดเนาะ
เออแต่ว่าปลาขุดขุดหลายครับเห็ดคนนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ อีตอนนี้มีแต่บักสามนิ้วสี่นิ้วแหละครับ เมื่อสิบห้าปีขึ้นหลังเนาะครับ พอผมท่านถ่ายคลิปอยู่ หลายอีหลี ซุมื้อนี้เลี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย ผมก็พยายามหาอยู่ครับแต่ว่าหาบ่ค่อยได้ครับพี่น้องแล้วช่วงนี้ก็เขาบ่ยากครับ ฝนตก โอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ยำแรง
เป็นเมื่อเกิดพี่น้องผมตัดหญ้าไว้ หน่อไม้เฮาก็บ่อึดพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง แต่กินหลายก็บ่ได้ปวดขาแม่บ้าน นี่ก็แหนงมันดอกครับพี่น้อง แหนงเก็บแหนงมาต้มครับ มาเด้อสุผู้สุคนละครับเอื้อสุคนนะครับ เอื้อสุคนเลย เสียบๆ กับบรรยากาศป่าไผ่เฮ็ดอยู่เถียงน้ำเฮ็ดมากินอยู่ป่าไผ่ครับอยู่เถียงน้ำมันมืดพี่น้องยุงหลายหลายผม
นี่หนีมัน ผมไปจ่ามาเด้อ เสียบเลย
เสียบคักพี่น้อง
ลูกสาวก็ไปปิดเจ็ดอยู่เจ็ดเบิดเจ็ดไป
ลูกว่าเสียบ ผู้หนึ่งไปปิดแก๊สพี่น้องเล่นให้ปิดแก๊สก่อนเปิดแก๊สไว้ หุงข้าวไว้
โอ้ยเสียบเจียว
เอามันปูมาจำจะค้ำกันนะแซ่บบ่ลูก ลูกจำมันปูกับลูกจะค้ำกันพี่น้อง โอ้ตรวจแล้วพี่น้อง โอ้เขาอย่างนี้
เขากำ
เขากำเด้อ
แมนส่งเขากำคนเดียวนั่นละ
อืม พี่น้องจำ ดองปู หมาก็ได้ ตรวจด้วยครับ หมาเถ่าตัวนึงมันไปใส่กับไปน้ำครับหามบ่ได้ครับมันเถ่าคักแล้ว
ทำไง
แต่แม่นแต่แม่นคนก็ร้อยปีแล้วพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมมันอยู่
แซ่บพี่เลี้ยงวะ
หอม หอมดีเอาไปแม่กินเลยอืมจำคักจำเนี่ยจะว่าปูดองกระดองปูแตก <laughs> หญ้ากระเปียนเนี่ยละพี่น้องตัด เมื่อวานกับมือนี่กับสองมือ ใครแน่ละเพราะว่าเอาหกไว้ได้ครับพี่น้อง น้ำยางม้าเสียวขาครับ กรุงเทพมันงูหลาย สารพัดงูละพี่น้อง อ่ำ กินไปคักน้องใหม่ <laughs> ปวดขาคักได้พี่น้องเอ้ย เป็นไงลูก แซ่บคักบ่วันนี้ บ่หมดครับพี่น้อง <laughs>
ผมหมดตะเกียวแล้วเผ็ดเนาะ
เจียวเผ็ดคักบ่หมดพี่น้องปลาเกี้ยงตับ
อืม
กระดอง
อืม
กระดองเปล่า <laughs>
หน่อไม้กัน
หน่อไม้ก็บ่หมด
ปวดขาพี่น้องเอ้ย
มักมักคักกับหน่อไม้ล่ะพี่น้องเอ้ยตั้งปวดขา
มักโพด กินเราก็ปวดขา แอบกินน้ำอะไรก็ได้
ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ตำเจียวพริกดิบ
ปูดอง
อีปูดองพี่น้องปูสะแมดอง
สุดยอดเลยพี่น้องลองมึงเด้อ
แซ่บกระดองปูก็แซ่บคัก ย่างปลาก็แซ่บแซ่บพอดีมักพอดีครับ จังไดก็ขอฝากด้วยนะครับผม ช่องน้อยๆช่องตกปลาเนี่ย ฟิชชิ่งเนี่ยเฮ็ดอาหารเนี่ยพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องครัวนายน้อยอาหารบ้านๆนำเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ